วันนี้พาคุณผู้ชมมาดู Vios เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ผมบอกเลยรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะฮะและอึดถึกทนมากๆนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบแปด คันนี้นะไฮไลท์เลยนะครับไมล์ต่ำแสนผมบอกเลยนะเพิ่งเข้ามานะครับให้ดูก่อนเรียกน้ำย่อย หัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมเดิมแน่นอนคันนี้ คลิปนี้นะผมไล่เลียงไล่ดูให้ละเอียดนะครับคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับความเดิมของรถคันนี้คุณผู้ชมสามารถดูได้ในคลิปถ้าสนใจรีบโทรมาดอกเบี้ยพิเศษหมดเขตแค่สิ้นเดือนนี้ด้วยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ที่ สี่ ปีใครอยากผ่อนนานๆได้เหมือนกันนะผ่อนระยะยาวนะครับผ่อนถูกๆนะดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดเก้า ที่ เจ็ด ปีนะครับหมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้นสำหรับลูกค้าข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกันนะครับถ้าสนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันกับผมนะฮะบิวเพชรยนต์นะครับในช่องบิววีออสมือสองนะฮะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะมีแจ่มๆมาให้ดูหนึ่งคันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะที่กำลังสนใจรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A นะครับและชอบความเป็น Vios ซึ่งนะฮะรุ่นนี้นะครับ จี สาม หรือ Gen สาม นะครับโฉมนี้นะฮะและรุ่นย่อยนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะครับเพราะว่ามีความอึดถึกทนนะครับด้วยเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ความเป็น Vios เนี่ยอะไหล่ถูกนะครับจับต้องได้นะราคาไม่แรงสำหรับรุ่นนี้นะครับเราอยู่กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด ครับคุณผู้ชมรถใช้งานมาแค่ห้าปีนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางมานะครับเลขไมล์ต่ำแสนนะผมบอกก่อนนะครับคันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนนะครับไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กับอีกหลักร้อยโลเท่านั้นคุณผู้ชม เก้าหมื่น กับอีกหลักร้อยโลเดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ยไปดูประมาณ เก้าหมื่นหกร้อย โลนะครับถือว่าณปัจจุบันเนี่ยเริ่มหายากกันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับรถ Vios และเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับถ้ายังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ Vios อยู่เนี่ยอย่าพลาดคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปรีวิวให้ดูนะครับว่าคันนี้เกรด A ขนาดไหนนะครับโครงสร้างเดิมแท้ทุกจุดเลยผมไล่เช็คให้หมดละรอบคันนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยขยับเลยนะสีเดิมๆเลยนะครับอาจจะมีเก็บริ้วเก็บรอยมาบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวพาไปดูว่า มีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปีสิบแปด คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นหกร้อย โล ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับซื้อนะฮะการจัดไฟแนนซ์นะฮะได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับพนักงานบริษัทนี้ได้อยู่แล้วนะอ๋อแล้วก็แจ้งแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษไปเขาเรียกว่าแคมเปญรถยนต์ใจของธนาคารธนชาตนะครับหมดเขตสิ้นเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้านะฮะกลุ่มข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะครับไม่ต้องมีเครดิตก็สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับต้องแจ้งไปตามนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจ นะฮะเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับได้เช่นเดียวกันยังไงติดต่อมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถนะครับรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับหมดเขตแค่สิ้นเดือนนี้แล้วเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ สี่ ปีนะฮะอยากผ่อนยาวๆผ่อนสบายๆ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยต่ำเหมือนกัน เจ็ด อ่า สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับก็ทำให้ตัวรถคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นคุณผู้ชมได้รถใหม่ เก้าหมื่น นะครับน่าสนใจอ่ะไปดูกันนะสำหรับเข้าเรื่องเลยนะครับสำหรับตัว E นะครับ ด้านหน้าเนี่ย หลักๆเลยนะครับไฟหน้าเป็นโคมหลักนะเป็นฮาโลเจนนะครับเป็นหลอดไส้โคมสวยเดิมใสแบบนี้สลักคำว่า Vios ไว้ตามสไตล์ของ Toyota Vios เลยนะครับสวยใสไม่มีตำหนิอะไรนะครับคู่หน้านะครับติดตั้งมาไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วคู่หน้ากันชนหน้าเป็นเปียโนแบล็คแบบนี้ทะเบียนนะครับได้เลขทะเบียนตามนี้เลยเจ็ดสองสองสี่นะครับไม่เปลี่ยนเลขทะเบียนแต่อย่างใดเอาเลขทะเบียนนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะเจ็บคอนิดนึงนะฮะเพิ่งหายไม่สบายมานะครับผิวพรรณต่างๆนะครับเรียบเนียนสวยเสมอกันนะครับฝากระโปรงเนี่ยผมเช็คให้แล้ว หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับไล่ไปดูทีละจุดก่อนนะโครงสร้างฝั่งนี้ก่อนนะฮะแก้มนะครับเห็นไหมฮะแก้มเดิมนะครับกับกันชนเนี่ยแนบสนิทติดกันเลยนะครับตะเข็บยังอยู่เลยนะเนี่ยตะเข็บแบบนี้นะครับสีเดิมๆเลยนะครับสวยงามบางๆแบบนี้นะครับแก้มบางๆงดงามเลยนะครับก็ล้อนะฮะล้อแม็กนะครับเดิมอลอยปัดเงาจากโรงงานนะครับเป็นรมดำเนาะจะเป็นสีเทาๆนิดนึงเขาเรียกรมดำนะครับดิสเบรกเป็นคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกติดมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับปียี่สิบเอ็ดนะแม็กสวยนะครับแม็กเดิมคันนี้แม็กเนี่ยแทบไม่เคยลอยฟุตบาทอะไรมาเลยนะครับถือว่างดงามเลยสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะแม็กสี่รูปกติดีนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะฮะไม่มีตำหนิติเตียนอะไร นะครับงดงามเลยนะคันนี้นะฮะเป็นรุ่น E นะครับเรียกว่า ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับรถ Vios นะปัจจุบันนี้นะครับเรียกว่าวิ่งในเมืองเนี่ยก็ประหยัดนะ Vios เนี่ยวิ่งได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า โล ลิตรเลยนะครับงดงามเลยนะเรื่องผิวพรรณต่างๆนะครับเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามีติดตั้งมาให้เรียกว่าระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็ค่อนข้างจะปลอดภัยสำหรับ Toyota Vios นะครับที่สำคัญเลยเนี่ยมันถึก อึดถึกทนนะฮะมันอึดถึกทนมากๆนะครับสำหรับ Vios ใครใช้อยู่รู้ดีนะครับนี่เลย Toyota นะครับแล้วก็ auto alarm นะสัญญาณการขโมยนะฮะกระจกเดิมแท้ทุกบานเลย นะครับสวยงามนะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับอย่าได้พลาดเฉียวไมล์ เก้าหมื่น นะรุ่น E นะครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเพียงพอกับการใช้งานนะอาจจะไม่หวือหวาเหมือนตัวท็อปนะครับแต่นะฮะราคามันถูกนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ไมล์ เก้าหมื่น นะครับหัวน็อตเดิมๆเลยไม่เคยขยับอะไรนะครับน็อตเดิมๆแผ่นเพจเดิมนะครับนะปีสิบแปดตัวปลายปีด้วยนะอ่าพฤศจิกานะครับเดือนพฤศจิกานะครับอ่าปีผลิตของรถคันนี้นะครับเกือบจะเป็นปีสิบเก้าอยู่แล้วนะสำหรับคันนี้นะครับคุ้มเลยนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับเบาะนะฮะเบาะเดิมนะครับเป็นเบาะลายกราฟิกเต็มใบแบบนี้นะครับไม่มีตำหนินะฮะหลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมนะครับเบาะเดิมๆแบบนี้ นะครับ ถือว่าสวยงามนะฮะ งดงามเลยใครได้ไปนะ แผ่นพลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะ นะครับ งดงามแอร์แบ็กคู่หน้านะ ไล่มาดูที่โครงสร้างก่อน หัวน็อตเดิมๆ ไม่เคยขยับนะครับ หัวน็อตเดิมๆหมดเลย ไม่เคยขยับนะฮะ เม็ดอาร์คนะครับ แง้มให้ดู เม็ดอาร์คนะครับ แกะยากนิดนึงนะ รถหน่วยงานมือเดียวนะครับ ปลดระวางมานะ น่าสนใจคันนี้นะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับ เดิมๆหมดเลยทุกจุดนะครับ เวลาผมรีวิวเนาะ ใครติดตามอยู่ทราบกันดีนะครับ ผมรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะ ก็เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ ไม่มีบกไม่มีเม็ดอะไรนะฮะ นี่นะครับ เจ้าของนะครับเดิมนะ เป็นรถหน่วยงานบริษัทนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะ มือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เนี่ย เล่มอะไรต่างๆนะ อยู่ครบถ้วนนะฮะ อ่ะ ไปดูกันต่อด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ ปิดก่อนนะ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดนะครับ เบาะด้านหลังกับโครงสร้างด้านหลังมาไล่ดูกันนะครับ เบาะหลังเดิมๆนะครับ เบาะผ้านะฮะ ไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะฮะ ด้านหลังเดิมไม่เดิมแกะดูแค่นี้รู้แล้ว <coughs> นะครับ นี่นะ รอยสีมาร์กโรงงานนะครับ อ่าขออภัย เขาเรียกว่ารอยคีบ robot จากโรงงานนะครับ ตัว robot ก็จะคีบตรงนี้นะครับ ไปจุ่มสีเนาะ ก็จะมีรอยนี้อยู่นะครับ พร้อมกับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีตำหนิอะไร เดี๋ยวเราไปไล่คนดูด้านหลังต่อเลยนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ให้ดูว่ารถเนี่ยเดิมแท้หรือเปล่า มีการจิ้มมีอะไรมาหรือเปล่านะครับ แก้มนะฮะ กันชนนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ ล้อแม็กสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไร ยางดันลบนะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะฮะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ติดมาให้แล้ว สอง จุดนะครับ สำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังติดมาให้แล้ว สอง จุด ไม่ต้องมาติดเพิ่มอะไรนะ กล้องหน้ากล้องหลังยังไม่มีนะสำหรับรุ่น E นะครับ ผมติดแถมให้นะ พูดกันผ่านคลิปนี้เลย ใครซื้อคันนี้นะครับ ผมแถมกล้องหน้ากล้องหลังให้ฟรีนะครับ อ่ะ มาดูด้านหลังต่อเนาะคุณผู้ชม เปิดมาโครงสร้างหัวน็อตต่างๆนะครับ เริ่มที่ฝากระโปรงก่อนเลย ฝากระโปรงเดิมๆ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ รูกลมๆนะครับ รูระบายความร้อนเวลาขึ้นรูปเหล็กนะฮะ ก็เดิมๆเลยนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ซีลเอาเล็บจิกเข้านะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ แก้มด้านแก้มท้ายนะครับ ร่องนะฮะ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คอาจจะมีฟงมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะ นี่นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะฮะ มาดูฝั่งนี้กัน นี่สนใจยังไงรีบโทรนะครับ มีอยู่คันเดียวนะ ไมล์ต่ำแสนตอนนี้นะครับสำหรับรุ่น E นะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินเนาะ ถ้าเกิดว่าสีดำเนี่ยพอมีอยู่นะครับสำหรับไมล์เก้าหมื่นนะครับ ด้านหลังเดิมๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ คงสภาพเดิมนะครับ ถ้าไม่สวยไม่เดิมจริงไม่กล้าถ่ายให้ดูนะครับ และทุกคันที่ผมถ่ายเนี่ย คุณผู้ชมเชื่ออยู่แล้วว่า อ่ารถเนี่ยผมดูมาให้แล้วรอบหนึ่งนะครับบริษัทเนี่ยคัดมาให้แล้วรอบหนึ่งนะครับนี่ด้านหลัง สีทางมะพร้าวเดิมๆแบบนี้นะครับสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ทั้งเส้นนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับแผงตั้งท้าย เดิมๆแบบนี้เลย สวยงามนะคุณผู้ชมเดิมๆนะครับให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับแผงตั้งท้ายตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนี่นะครับ คัดมาแล้วนะคันไหนที่ผมถ่ายลงช่องนะครับเรียกว่าดูมาให้แล้วรอบหนึ่งสบายใจได้นะครับใครที่ติดตามอยู่นะฮะก็น่าจะเข้าใจดี step การรีวิวของผมนะ เดิมแค่ไหนผมบอกเดิมรถมีตรงไหนเนี่ยเข้ามาใหม่ผมบอกมีตรงไหนมีบงมีบุบเงี้ยมาเนี่ย บอกเลยว่ามีคันนี้เพิ่งเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยล้างขัดสีอย่างเดียวนะครับมาสวยอยู่แล้วคันนี้ไมล์เก้าหมื่นรถหน่วยงานมือเดียวนะครับตัว E เป็นรุ่นยอดนิยมด้วยเพราะราคามันถูกราคาไม่แรงเนาะสามกลางๆนะครับแล้วก็ผ่อนอยู่หกต้นๆนะฮะเดิมๆหมดเลยทุกจุดนะครับอ่ะมาไล่ดูฝั่งนี้ประตูฝั่งหลังนะครับเปิดออกมาเนี่ยรู้เดิมไม่เดิมดูก็รู้เลยนะครับเปิดมาจะมีรอยครีบระบบงานแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คสวยๆนะครับไล่เรียงสวยๆใครไม่สบายใจอ่ะแกะด้านบนให้ดู นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมนะฮะการรีวิวของผมนะครับเรียกว่าซื้อผมอะเรียกว่าซื้อซื้อความสบายใจไปในตัว นะครับดูคลิปผมชอบคลิปผมชอบการรีวิวนะครับโทรหาผมเท่านั้นนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับ ถ้าต้องการให้ผมดูแลนะครับโทรหาผมเท่านั้นนะครับถ้าโทรเข้าส่วนกลางนะมันจะไปติดเขาจะส่งให้เซลล์ท่านอื่นนะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผมดูแลอยู่แล้วเพราะผมไม่รับส่วนกลาง นะครับตัวผมเป็นผู้จัดการแล้วเนาะผมไม่รับส่วนกลางอยู่แล้วนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆนะครับใครสนใจยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับก่อนมันจะติดจองไปเนาะรถสวยๆรถเดิมๆแบบนี้นะครับไม่ได้หากันง่ายๆแล้วเนาะนะฮะก็สนใจยังไงทักโทรมานะครับรีวิวให้เห็นทุกจุดแบบนี้ นะโครงสร้างเดิมๆนี่ นะฮะ หัวน็อตเดิมๆนะครับ มาดูกันสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนะครับ เครื่องเดียวติด นะครับไมล์นะครับ เก้าหมื่น หกร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรคุณผู้ชมสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบแปด คันนี้นะครับให้ดูใบสคบนะครับราคานะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินนะครับราคานี้เลยนะครับไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับบริษัทให้ราคาไหนผมก็บอกราคานั้นนะฮะไมล์ตามนี้นะครับแอร์นะครับเป็นอนาล็อกปรับได้สี่ระดับนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี อาร์ค ได้นะฮะเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที แบบเจ็ด speed เป็นขั้นบันไดนะครับฐานเกียร์เป็น piano black แบบนี้สวยๆนะครับพวงมาลัยไม่มีสึกไม่มีหลออะไร นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะเบาะสวยๆตามที่ผมแจ้งไปนะ วี เอส ซี การลื่นการถลายนะครับ Traction Control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบการลื่นการถลายนะฮะรถปัจจุบันทุกวันนี้ต้องมีนะครับไม่มีเนี่ยเรียกว่าระบบความปลอดภัยไม่ครบถ้วนแล้วนะฮะถ้า Vios รุ่นเก่าๆเนี่ย พวก Gen สองเนี่ยยังไม่มี วี เอส ซี นะก็ยังใช้กันได้นะครับปัจจุบันรุ่นเนี้ยนะฮะราคาผ่อนอยู่แค่ หกพันสามร้อย นะมี วี เอส ซี นะเบรก เอ บี เอส นะครับเสริมแรงเบรกอ่า บี เอ อี บี ดี มีครบถ้วนหมดเลยนะครับเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะแล้วก็อึดถึกทนมากๆนะครับใครอยากซื้อรถคุณภาพเกรด A นะที่ซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับแนะนำให้โทรหาผมนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อนะในเรื่องของโครงสร้างหน้าตัวรถแล้วก็ห้องเครื่องกันนะครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตัวถังด้านหน้าตัวรถกันนะครับเครื่องยนต์นะครับตามที่ผมแจ้งไปเลย Duo วี วี ที ไอ สี่สูบแถวเรียงนะครับหนึ่งร้อยแปดแรงม้า จับคู่มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดนะครับเรียกว่าประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมนะประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมสำหรับเกียร์ ซี วี ที นะครับแล้วก็แรงม้าเนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับจะวิ่งทางใกล้ทางไกลนะครับ Vios เนี่ยทนมากอะไหล่ถูกนี่คือ รถที่ไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากมายนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามอายุการใช้งานระยะทางนะฮะตามเขาเรียกว่าตามระยะตลอดแค่นั้นจบนะครับสำหรับ Vios นะครับปัญหาน้อยมากนะทนนะครับแล้วก็ถ้ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนเนี่ยมันไม่แพงนะครับนี่คือข้อดีของ Vios เลยนะครับ ราคาถูกจับต้องได้นะฮะเครื่องอ่ามาดูเครื่องกันเสียงเครื่องยนต์นะครับเดินแบบนี้เลยนะ สีมาร์กโรงงานนะครับตามคออะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะครับ นี่เดิมๆนะฮะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็น นะครับสภาพเดิมๆเลย นะครับเบ้าโช้คฝั่งนี้นะฮะ <coughs> นะครับก็เรียงตัวสวยๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คไม่โดนแกะไม่โดนแงะนะครับสติกเกอร์มอกนะครับหัวน็อตแก้มต่างๆนะครับคงสภาพเดิมนะครับหัวน็อตคานนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบถ้วน นะครับตัวในนะหัวน็อตฝากระโปรงตัวในนะครับหัวน็อตฝากระโปรงตัวหลักนะครับไม่ขยับนะครับตาปั๊มโตโยต้า นะครับเดิมๆทุกจุด มาไล่ดูฝั่งนี้ นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับไล่ไปเลย นะฮะก็ตามที่ผมแจ้งไปต้นคลิปนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับตามนี้เลยนะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะดูนะ ไม่เคยขยับเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับ เดิมๆนะครับซีลด้านบนเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับนี่คือ Toyota Vios ที่ทางเพชรยนต์คัดมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมรถคันนี้เป็นรถหน่วยงานเกรด A นะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะที่มองหา Vios อยู่นะครับแนะนำนะครับ โทรมาหาผมนะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะยกมือถือขึ้นมานะครับกดเบอร์นะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมเอาไป add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะครับรถวันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่ สิบเจ็ดนะขออนุญาตดูปฏิทินก่อน สิบแปดนะครับขายวันที่วันพฤหัสที่สิบแปดนะครับช่วงประมาณแปดโมงกว่านะยังไม่ติดจองนะครับใครดูคลิปนี้อยู่นะครับและสนใจรีบติดต่อมานะครับก่อนจะติดจอง นะครับก็ตอนนี้ณปัจจุบันนะฮะของเพชรยนต์นะครับ Vios คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ไมล์ต่ำแสนก็คือไมล์ เก้าหมื่นหกร้อย โลนะครับยังไม่ติดจองนะครับและเป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น E ไมล์หลักหมื่นสีบรอนเงินที่เหลือคันเดียวแล้ว นะครับยังไงท่านผู้ชมคุณไหนนะที่ดูถึงตอนตอนนี้แล้วสนใจนะครับรีบโทรมานิดนึงแล้วกันนะครับก่อนมันจะติดจองไปนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ